ไม่มั่นใจจะสั่งทีเป็น10 ลังเหรอ <laughs> ทั้งหมด6 บ่อเลี้ยงตั้งแต่พ.ศ. 41เจอโรคเดียวไอ้2โรคไอ้ตายด่วนกับโรคเป็นแผลขี้ขาว3โรค <laughs> ต้องจุลินทรีย์เป็นหลักเลยอ่ะคือตั้งแต่ใช้มาเนี่ย BIOTA ดีจริงๆเราพิสูจน์แล้วไง เอาไปเทอย่างเทใส่ทุกวันเนี่ยมันเห็นไม่ชัดอะเทปุ๊บไม่เห็นชัดเลยแต่ถ้าเทลงไปในบ่อที่กักน้ำขี้กุ้งอะ ประมาณไร่หนึ่งอะว่าใส่ไปเลยอะ4 ซอง 5 ซองเทตามใจตามความรู้สึกเลยอะ รุ่งขึ้นน้ำเปลี่ยนสีทันทีเลย อันนี้คือการพิสูจน์เท่าที่เรารู้เราไม่มีความรู้อะเราไม่ใช่นักวิชาการอะเราก็พิสูจน์แค่ที่เราแบบจากประสบการณ์อะ แบบชาวบ้านอะ มันไม่ใช่ยาแม้ไม่ใช่ยาถ่ายยาอะไรกินปุ๊บรู้ผลยานอนหลับ มันต้องใช้เวลาไงอาศัยจากประสบการณ์ที่ว่าเราเลี้ยงมาหลายปีเราทำอย่างนี้มาตลอดเราส่วนมากเราได้ดี ใช้ BIOTA แล้วตัวใสปิ้ง <laughs> เนี่ยตัวใสตับดี แต่อันนี้จะว่าถูกก็ไม่ถึงก็ถูกหรอกนะแต่ถ้าเราใช้ว่ามันใช้มันเยอะแล้วมันคุ้มอ่ะมันก็กลายเป็นไม่แพงแต่ใช้แล้วคุ้มอย่าลืมไอ้การทำมาหากินอ่ะต้องกล้าลงทุนไม่กล้าลงทุนไม่มีทางได้ หรือเชื่อสิ ของอ่ะแพงอย่าว่าอะไรจุลินทรีย์โลแค่หลักร้อยหลักพันอ้วกก็กล้าซื้อถ้ามันดีจริงนะแต่อันนี้ไม่ถึงหลักพันแต่ทองไม่ซื้อใส่นะเว้ย ทองเลี้ยงกุ้งไม่ได้ <laughs> ไม่มี